ครับวันนี้เรา มาเจอบ้านอีกหลังหนึ่งนะครับ เห็นเขาบอกว่าบ้านนี้เคยได้รับรางวัลนะระดับ อำเภอหรือระดับจังหวัดนี่เดี๋ยวเรามาดู นะครับว่าเจ้าของบ้านอยู่ไหม ครับนี่เห็นเขาบอกว่าได้รับรางวัลด้านความสะอาดอะไรประมาณนี้ครับนะจัด ต้นไม้จัดดอกไม้สวยนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเจ้าของบ้านอยู่ไหม ครับ
วะอะลัยกุมสลาม
ขออนุญาตถ่ายคลิปได้ไหมครับผม
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ได้นะ
ครับผม
เดี๋ยวเรามานั่งคุยนะเดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตถ่ายก่อน
ครับผมได้ครับ
โอเคนะ นี่เห็นไหมครับ ดอกไม้ต้นไม้เยอะแยะเลยนะครับนี่
ต้นแก้วนะ
อันนี้ต้นแก้วนะครับ
ครับผม
อ๋อต้นแก้ว โอ้มีหลากหลายนะครับนี่ต้น
ต้นปลาละ
นี่ อะไรนะต้น
ต้นปลาละ
ปลาละนะ
ตับตัวปะ
ต้นปลาละที่ทำตุปะนะเป็นภาษายาวีนะครับผมนะภาษาไทยเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับว่าเป็นต้นอะไรนะที่เขาใช้ทำเป็น อะไรนะขนมต้มนะขนมต้มนะครับ นี่ดูครับต้นไม้เยอะแยะเลยนะครับดอกไม้สวยมากเลยนะครับเห็นเขาบอกว่าบ้านนี้นะเคยได้รับรางวัลด้วยเดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของบ้านนะแต่ว่า
อ้าว
เรา
บางศูนย์
นะเดี๋ยวเราถ่ายรูปก่อนถ่าย
ปาล์มบางศูนย์ ต้นลีแป
อะไรนะ
ต้นลีแป
ต้นลีแป ต้นภาษาไทยเรียกอะไรฮะต้นนี้
ปาล์มบางศูนย์
พังศูนย์
ปาล์มบางศูนย์
ปางบางศูนย์โอเคนะครับเดี๋ยวคือแอดมินเนี่ยไม่ค่อยถนัดเรื่องต้นไม้นะเดี๋ยว ท่านที่ชอบต้นไม้ก็จะรู้นะครับว่าเป็นต้นอะไรนะครับ นี่ดูนะครับรอบบ้านเลยนะครับ มีเยอะแยะเลยนะครับและที่สำคัญนะครับตอนนี้อยากให้ดู หญ้าญี่ปุ่นนะครับนี่ หญ้าญี่ปุ่นนะไม่มีแล้วนะครับแต่ว่าบ้านนี้นะครับ นี่สุดยอดเลยนะครับเต็มบ้านเลยนะครับนี่หญ้าญี่ปุ่นทั้งนั้นนะครับ เอ๊สุดยอดมากเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูแล้วครับโอ้มีอะไรนะ ใบบัวบกด้วยนะครับ
ใบบัวบก
นี่เวลาอยากทานข้าวนะ ก็ไม่ต้องไปหาที่อื่นแล้วนะครับนี่อยู่ข้างบ้านเลยนะครับ ปนกับหญ้าญี่ปุ่นนะครับ นี่ต้นไม้เยอะแยะเลยนะครับ อันนี้กล้วยไม้เลย กล้วยไม้ก็มีครับผมนะ เดี๋ยวนะครับ
และต้นไทร
อันไหนไหนฮะต้นไทรอันนี้ต้นไทรเนาะ ต้นไทรครับนี่
อายุ 30 ปี
แสดงว่าบ้านหลังนี้ก็เป็นอีกหลังหนึ่งนะครับที่ชอบจัดไม้นะครับ
อายุ30 ปี
นี่30 ปีนะครับโอ้ต้นนี้30 ปีแล้วนะครับ สุดยอดมากเลยนะครับ 30 ปีแล้วนะครับ นี่ต้นไทรต้นไทรโอ้โหนี่แอดมินไม่รู้เลยนะครับว่า นี่ถ้า ดูแบบนี้ครับ ก็คิดว่าคงไม่กี่ปีนะแต่ว่าตอนนี้30 ปีแล้วนะครับ สุดยอดมากเลยนะ
มะพร้าวสองตา
นี่ไหนฮะมะพร้าวสองพี่น้องครับโอ้อันนี้ใช่ไหม โอ้นี่ ดูครับ นี่ FC เคยเห็นไหมครับนี่มะพร้าวสองตานะครับ นี่สุดยอดมากเลยนะครับโอ้ขอบคุณมากเจ้าของบ้านใจดีมากเลยนะครับนี่ให้เราถ่ายหมดเลยนะ นี่ที่เหลือนี่เป็นมะพร้าวอะไรฮะเนี่ย มะพร้าวเบานะครับ สุดยอดมากเลยนะโอ้ อันนี้เป็นแค่ด้านเดียวนะครับนี่สุดยอดมากเลยนะ บ้านนี้ก็เป็นอีกบ้านหลังหนึ่งนะครับที่ รักต้นไม้นะครับ นี่เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ สุดยอดมากเลยเดี๋ยวขออนุญาตไปถ่ายฝั่งนู้นหน่อย ฝั่งนู้นนะ นี่ครับ โอ้โหอันนี้ต้นอะไรฮะ
พงศาวดี
หงสาวดีนะครับนี่ มีทุกอย่างเลยครับนี่ดูครับมีทุกอย่างเลยนะครับนี่ที่แขวนอยู่นี่เขาเรียกอะไรฮะ
อันนี้ เขากวาง
ฮะ
เขากวาง
เขากวาง อ๋อเขากวางครับเขากวางนะ คือจริงๆแล้ว FC ที่ดูช่องผมเนี่ยจะรู้จักนะไอ้พวกต้นไม้ ยกเว้นผมนะไม่ค่อยรู้จักนะ ผมไม่ค่อยรู้จักนะแต่ว่าให้ FC ดูเองแล้วกันเนาะนี่ต้นบอนก็มีครับต้นบอน นะบอนสีก็มีครับนี่ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับนี่ต้นไม้ต่างๆที่มีในรอบบริเวณนี่นะที่อยู่ในบ้านหลังนี้นะครับบอกตรงว่ามันไม่เกี่ยวกับกระแสนะครับ นี่บ้านหลังนี้เขาปลูกมานะครับโอ้โหนี่ดูครับ นี่ต้นบอนเยอะแยะเลยนะครับไม่เกี่ยวกระแสนะครับไม่เกี่ยวกระแสนะครับ
ทำด้วยใจรักนะครับ
ทำด้วยใจรักนี่ว่านหางช้างก็มีครับ สุดยอดมากเลยนะ โอ้โห ใจดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาแนะนำนะครับว่าแบร์เขาชื่ออะไรนะอันนี้เป็นพวก ประเภทกล้วยไม้เนาะ โอ้ หลากหลายเลยนะครับนี่ฝั่งนี้ก็เป็นกล้วยไม้นะครับ สวยงามมากสวยงามมากเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูปหน่อยปุ๊บ โอเค ถ่ายรูปหน่อยโอ้สวยมากเลยนะครับ นี่หวังว่า พี่น้อง FC คงมีความสุขนะที่ได้เห็น ดอกไม้สวยๆนะครับที่ช่อง Saifuddin 7199 Family ได้นำเสนอนะครับ นี่สุดยอดมากเลย
สาริกาลิ้นทอง
อันไหนฮะสาริกา
สาริกาลิ้นทอง
อันนี้ใช่ไหม โอ้พี่น้องครับ
ตัวผู้ตัวเมีย
อันนี้เป็น
ตัวผู้
ตัวผู้
ตัวเมีย
ตัวเมีย
ใบใหญ่ตัวเมีย
อ๋อ ตัวเมียนี่ใบมันจะใหญ่นิดนึงเนาะ อ๋อใช่เลยนี่ดูครับ FC นะครับนี่แตกต่างกันเลยนะครับอันนี้ดอกอันนี้ใบเล็กนะครับใบเล็กเป็นตัวผู้ นะครับตัวผู้ อันนี้ใบใหญ่นี่ก็เป็นตัวเมียนะครับอ๋อมีเป็นคู่เลยนะครับ สุดยอดมากเลยนะ สุดยอดเลย อันที่จริงนะวันนี้ถ้าจะนำเสนอทุกแง่มุมนะครับในบ้านหลังนี้นี่ผมว่านะวันนี้ก็ไม่ต้องไปไหนแล้วนะครับแต่ว่าเราก็มีเวลาจำกัดนะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับ นะ เราก็ บอกตรงนะครับเกรงใจเจ้าของบ้านเจ๊กนะ <laughs> พูดเบาๆนะครับเกรงใจเจ้าของบ้านนะครับแต่ว่าก็ขอบคุณนะครับที่ให้โอกาสที่ ทำให้ช่องไซฟูดีนนะได้มีโอกาสมานำเสนอให้กับ พี่น้อง FC ได้เห็นนะครับ นี่ครับเยอะแยะไปหมดเลยนะครับนี่ นะครับเดี๋ยวเรามาคุยนะครับว่า บ้านหลังนี้เคยได้รับรางวัลอะไรนะครับโอเคนะครับไม้ทั้งนั้นเลยนะครับต้นไม้ทั้งนั้นเลยนะครับ พี่น้อง FC เราที่ชอบดูต้นไม้ก็หวังว่าคงมีความสุขนะครับกับคลิปนี้นะครับ ช่อง Saifuddin 7199 Family นะครับก็เราภูมิใจนะครับที่จะนำเสนอให้กับ เพื่อนๆของเราได้ชมนะครับ นี่คลิปดีๆแบบนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ช่วยกดติดตามช่องไซฟุดดีนด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็ที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะครับ นี่ในบ้านก็มีครับในบ้านนะครับโอ้ เกล็ดมังกรนะครับ นะเกล็ดมังกรนะครับผมนะ ดูครับบริเวณบ้านสะอาดสะอ้านนะครับนี่สมแล้วนะครับที่เขาบอกว่าได้รับรางวัลนะครับนี่ใบประกาศนะครับ อำเภอสุไหงโกลกนะครับนายอับดุลกอเด สามะนะครับนี่ เขาเรียกว่าได้รับรางวัลชนะเลิศบ้านสะอาดนะครับประเภทประชาชนทั่วไปนะครับ
59
ปี59นะครับปี59นะครับ2วันที่2เดือนมิถุนา2559นะครับ นี่ผมก็ได้ยินว่าบ้านหลังนี้เคยได้รับรางวัลนะแต่ว่าผมก็ไม่เคยได้มาสอบถามนะครับว่า เป็นรางวัลประเภทไหนนะครับ ขอพูดคุยกับอาแบกอเดนะครับชื่อเล่นชื่ออะไรครับแบ
เข้าสู่
เปาะซูนะอ๋อ น้องๆแถวนี้เขาเรียกเปาะซูนะ อ๋อเปาะซูนะครับเปาะซูก็เปาะซูเด เปาะซูเดครับผม มีความรู้สึกยังไงครับที่ บ้านหลังนี้เคยได้รับรางวัลนะครับเขาเรียกว่าประเภทชนะเลิศประเภทบ้านสะอาดเนาะบ้านสะอาดมีความรู้สึกยังไงครับ
ก็ ดีใจ
ดีใจนะครับ
ที่เราทำมาทุกวัน ได้รับ ความไว้วางใจจากคนทั้งหมู่บ้านให้เป็นบ้านตัวอย่างของหมู่บ้าน ดีใจมาก
อ๋อ สุดยอดเลยนะครับ เพราะว่ากว่าจะได้รางวัลนี่มันต้องมีการประเมินหลายด้านเนาะ
โอ้ยเป็นครึ่งปี
โอ้ใช้เวลาครึ่งปีครับพี่น้องนะครับ
เขามาตรวจ
กว่าจะได้รางวัล
ทุกเดือน เกือบครึ่งปี
แสดงว่านี่ได้ชนะเลิศนี่ระดับอำเภอใช่ไหมครับ
จากอำเภอ
โอ้สุดยอดเลยมันมีเป็นพันเอ้ยเป็นหมื่นหรือเปล่าเป็นหมื่นหลังคาเรือนหรือเปล่า นะ
มันของแต่ละผู้ใหญ่บ้านส่งเป็นตัวแทนของหมู่บ้าน
อ๋อส่งเป็นตัวแทนของหมู่บ้านนะครับ แล้วก็ทีนี้ก็ระดับ อำเภอก็ไปคัดเลือกอีกรอบหนึ่งใช่ไหม
ที่จังหวัด
ที่จังหวัดนะโอ้ก็นี่ไงครับก็แสดงว่ามันมีเป็นพันหลังคาเรือนนะถ้ารวมทั้งหมดนะมีหลายบ้านนะครับ โอ้แต่ว่าอันนี้พ่อซูเขาก็มีความภาคภูมิใจนะครับเพราะว่าเป็นอย่างน้อยก็เป็น บ้านหลังหนึ่งที่อยู่ในอำเภอสุไหงโกลกนี่นะครับอยู่ในตำบลปาเสมัดอำเภอสุไหงโกลกนะครับ ที่ได้รับรางวัลนะครับแล้วก็พ่อซูเขามีความภูมิใจเพราะว่า อันที่จริงแล้วเนี่ยการจัดบ้านการปลูกต้นไม้นะที่พ่อซูก็ทำเป็นกิจวัตรประจำวันเลยทำด้วยใจรักนะพ่อซูเนาะ
ทำเรื่อยๆทำทุกวัน
ทำทุกวันเนาะทำด้วยใจรักนะไม่ใช่ว่า
ทำด้วยใจรักทำทุกวัน
นี่สังเกต
ทำเรื่อยๆ
ใช่เลยครับใช่เลยครับนี่สังเกตเห็นว่า
<laughs> ต้นไม้ก็ต้องรดทุกวันทุกเช้า
เนาะ ไม่ใช่ทำเพราะกระแสไม่ใช่แน่ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ อันนี้ทำตั้งนานแล้ว
อ๋อทำตั้งนานแล้วอย่างเช่นนี่ต้นไม้หลายต้นนะพ่อซูเด้มีคนเข้ามาถามว่านี่ซื้อมาจากไหนอะไรประมาณไหนเนาะ พ่อซูก็
ขอมั่งซื้อมั่ง
ใช่แต่ว่า พูดถึงว่า ไม่ได้เพิ่งมาปลูกช่วงนี้ไม่ใช่เนาะ
โอ้ยตั้งนานแล้วโอ้ยก็ประมาณ30 ปีแล้ว
นี่เขาเรียกว่า ถ้าไม่มีใจรัก ทำแบบนี้ไม่ได้นะพ่อซูเนาะ
โอ้ ยตั้งนานต้องใช้เวลา
ใช้เวลาทำแบบนี้ไม่ได้นะ
เดือนสองเดือนมันไม่เป็น
แล้วตอนดูทำอาชีพอะไรครับ
ทำงานโรงแรม
ทำงานโรงแรมนะครับ
เป็นผู้จัดการโรงแรม
ผู้จัดการโรงแรมในอำเภอสุไหงโกลกนะ
ครับผม
โอเคครับผมนี่ทำงานก็ส่วนใหญ่ก็จะทำงานกลางคืนใช่ไหม
กะกลางคืน
กะกลางคืนอ๋อเพราะนั้นกลางวันเนี่ยปอซูก็มีเวลาที่จะมาดูแลบ้านเนาะ
เวลา ไม่เวลาดูแล
อ๋ออันนี้เป็นใครฮะนี่เสื้อแดงนี่ใครครับ ชื่ออะไรฮะ เสื้อแดงนี่
ชื่ออามันบำรุง
อามันบำรุงสุดยอดมากเลยนะครับนี่อยู่ปไหนแล้วครับเรียน
ป.3
ป.3 นะ
อนุบาล3/3
อนุบาล3/3โอ้เก่งมากเลยนะครับนี่วันนี้ สุดยอดมากเลยนะครับช่อง Saifuddin ได้มีโอกาสมานำเสนอในแง่มุมของคนรักบ้านแล้วก็รักต้นไม้นะครับ รัก เขาเรียกว่ารักด้วยใจนะครับนี่ไม่ได้ทำเพราะกระแสนะครับ
ขนาดบ้านเสาต้องทำได้ไหม
โอ้นี่ผมยังไม่เห็นนะ พี่น้องครับนี่ไหนดูครับนี่เสาบ้านนะครับโอ้ ปอซูแสดงว่าเสานี่นี่มีอายุกี่ปีแล้วครับเนี่ย
โอ้ยร้อยกว่าปีเสานี่ร้อยกว่าปี
ฮะ 100 กว่าปีนะโอ้
เป็นลักขึ้นมา
แสดงว่าไม่ใช่เป็นเขาเรียกว่ารุ่นปอซูนี่
โอ้ยรุ่นก่อนอีก
ไม่โอ้สุดยอดมากเลยนะครับนี่
ใส่สิบล้อมาเลยนู่นไอ้นู่นเป็นแก่นหมดเลย
อ๋ออันนี้เป็น ต้นไม้เป็นต้นเลยนะครับ
เหลือแต่แก่นนะ
โอ้อันนี้
เป็นหลักกันแล้ว
ฝั่งนี้นะครับก็เหลือแต่แก่นแล้วนะครับนี่เหลือแต่แก่นแล้ว สรุปว่าเสานี่มีอายุ มากกว่าบ้านหลังนี้ใช่ไหมฮะ
แน่นอนนะ
แน่นอนเลยนะครับบ้านหลังนี้อายุว่าปะหรอ บ้านนี้มี ประมาณกี่ปีแล้วครับบ้านนี้
10 ปี
ฮะ
10 ปี
10 ปีนะบ้านหลังนี้ อ๋อบ้านหลังนี้10 ปีแต่ว่าเสานะครับ มากกว่า100 ปีครับนี่โอ้
เสาอยู่
โอเคนะครับวันนี้ก็พอหอมปากหอมคอนะครับ
เนี่ยเปลือกหอย
อันนี้อ๋ออันนี้เป็นอะไรฮะ
เปลือกหอย
เปลือกหอยนะเปลือกหอยทำเป็น
ใจกัน
กระถางเนาะกระถางเด้
ใจกันดอกไม้
ใจกันดอกไม้นะ อันนี้เป็นดอกไม้สดๆนะครับไม่ใช่พลาสติกเนาะใช่ไหม
อ๋อสดๆเลย
สดๆนี่ ต้นอะไรฮะดอกไม้ดอก
ต้น ดอกไม้ผีเสื้อ
ผีเสื้อนะ ดอกผีเสื้อเนาะดอกผีเสื้อนะครับ
อันนี้ของปลอม
นี่สดมากสวยมากเลยนะครับ โอ้ขอบคุณมากปาตุ Hari ini ก็ต้อง ขอขอบคุณเปาะซูได้
ครับผม
ที่ ทำให้ช่องไซฟุดดินได้มีโอกาสนำเสนอสิ่งดีๆให้กับพี่น้อง FC ทั่วไทยแล้วก็ทั่วโลกนะครับเพราะว่าช่องไซฟุดดินนี่ตอนนี้วิ่งไปไกลถึงประมาณ13-14 ประเทศแล้วนะครับ นะก็ขอบคุณเปาะซูมากเลยนะครับ
ครับผม
ขอบคุณน้องด้วยนะ น้องชื่ออะไรนะ
ชื่ออำมันบำรุง
อัมมานบำรุงขอบคุณมากคร
คัรับผมสวัสดีคร
บ ครั
บั
บสวัสดีครับ
สลามอะลัยก
วะอะลัยกุมุสสลาม
ุม